วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่พุฒมาร่วมงานกับ Central Chidlom
ครับผมวันนี้ก็เอ่อต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ Central Chidlom ด้วยนะครับก็โฉมใหม่ก็ทำให้แบบแฟนๆที่ชอบมา Central Chidlom อยู่แล้วผมเองก็เป็นคนที่มา Central Chidlom บ่อยมากนะครับพอเป็นโฉมใหม่แล้วยิ่งเป็นช่วงเทศกาลมันมาแล้วมันแบบมันอบอวลไปด้วยความสนุกแล้วก็ความสุขนี่พอมาเห็นแบบ รถไฟที่วิ่งอยู่ใต้ต้นซานตาคลอสเอ่อใต้ต้นใต้ต้นคริสต์มาสสีทองแล้วก็แบบโอ้โหอยากพาลูกมามากเลยอ่ะ เขาน่าจะ enjoy และเขาน่าจะ happy มากนะครับ แล้วก็เอ่อสำหรับใครที่แบบอยากจะช้อปปิ้งในช่วงนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็เฉลิมฉลองนะครับ อย่างวันนี้ผมมาในในแบรนด์ของ Shiseido นะฮะ Shiseido Group นะครับ ก็มีโปรโมชั่นดีๆ แบบลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่ามันลดเยอะมากจริง
สามารถซื้อเป็นของขวัญปีใหม่
ๆถูกซื้อเป็นของขวัญไปฝากแบบพี่ๆผู้ใหญ่ที่น่ารักอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ แล้วราคามันพิเศษมากๆครับ
อืมอ่ะแล้วช่วงปีใหม่นี้พี่พุฒมี plan ไหมคะ
ตั้งแต่มีลูกไม่ได้มีแผนไปไหนเลยครับพี่ <laughs> ปกติเมื่อก่อนก่อนมีลูกเราก็จะมีไปเที่ยวกันกับคุณจุ๋ยอะไรเงี้ยนะทุกปีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าพอมีลูกแล้วมันค่อนข้างมันค่อนข้างแบบ plan ลำบาก เพราะว่าเพราะยิ่งมีสองคนด้วยมันโอ้โหกว่าจะเก็บของกว่าจะรวบตึงกันได้อะไรเงี้ยมันมัน เหนื่อยก็เลยแบบอยู่อยู่ไทยดีกว่า
ไม่ จะไม่ค่อยมี plan ที่จะแบบเทศกาลวันหยุดจะแบบ ยกครอบครัวไปไหน
เที่ยวทั่วไทยฮะ
เออ
พอมีลูกแล้วเน้นเที่ยวในไทย มันแบบมันสมันสบายกว่า คือไปต่างประเทศเอ่ออย่างตอนที่มีน้องพีเจคนเดียวเนี่ยก็คือ แค่คนเดียวนะกระเป๋ายังแบบห้าหกใบอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ครับ
เออ แล้วสองคน
สองคนไม่รู้กี่ใบก็เลยไม่กล้าคิด
ยังยังยังไม่เคยมี plan ที่แบบไปเที่ยวกันทั้งสี่คน
ยังไม่มีเลยครับ ก็กะว่าเดี๋ยวให้เขาแบบให้เขาโตอีกอีกหน่อยอะไรเงี้ยค่อยค่อย
เออ
plan กันตอนนี้ก็คือแบบขอเที่ยวในไทยก่อน
เขาเขาชอบไหมคะทั้งสองคนมีแบบมีแบบไลฟ์สไตล์ในการที่แบบชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเป็นถ้าเป็นพีเจเขาก็เขาก็ชอบออกไป เที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยของเขาอยู่แล้วว่าตามภาษาเด็กเขาก็อยากจะไปที่ที่แบบที่มันตื่นเต้นที่มันสนุกอะไรเงี้ยส่วน
แล้วเขาชอบผู้คนไง
อ่าชอบผู้คนแล้วก็อย่างน้องเจเพลอะไรเงี้ยตอนนี้ขวบนิดๆอะไรเงี้ยครับเขาก็
ค่ะ
ชอบให้เราพาออกไปเดินเล่นข้างนอกขับรถกอล์ฟเล่นในหมู่บ้านรับลมอะไรเงี้ยครับก็จะเป็น feel แบบ
อืม
อยากออกไปข้างนอกไปดูนกไปดูสัตว์ไปบ้านสวนไปดูไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดไหมคะว่าแบบสักอีกกี่ปีที่แบบว่าอยากที่จะแบบไปพร้อมๆกันทั้งสี่คนมี moment
ผมก็แล้วแต่คุณจุ๋ยเลยครับว่าถ้าคุณจุ๋ยไม่เหนื่อยผมก็พร้อม support <laughs>
อ่ะแล้วแบบว่าส่วนใหญ่เป็นเป พี่จุ๋ย
คือคุณจุ๋ยเขาก็จะเป็นคนที่จัดการเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องข้าวของลูกอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดซึ่งเขาจะเหนื่อยมากซึ่งผมเข้าใจเลยแต่ว่าคุณแม่เขาจะเป็นคนละเอียดมากอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบตระเตรียมทั้งของคนโตสมมุติว่าถ้าไปนะทั้งของคนโตของคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะต้องเป็นคนจัดการเขาจะได้แบบรู้ทุกอย่างอันไหนอันไหนเอาไปเผื่ออันไหนขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเวลาเที่ยวทีนึงเขาก็จะค่อนข้างเหนื่อยอะไรเงี้ยก็สงสารแล้วก็เดี๋ยวรอเขาพร้อมดีกว่าถ้าเขาพร้อมถ้าเขาลั่นขึ้นมาว่า
ค่ะ อืม
อยากไปเที่ยวได้เลย
เป็นสายซับ
สายซับครับผม
แต่แต่ตอน
ซับน้ำตา
<laughs> ตอนที่พาพีเจไปตอนนั้นนะคะ
ครับ
มันแบบโหขนาดไหนคะในฐานะเพราะเราเคยไปเที่ยวแบบที่เป็นไปคู่กันมีแก๊งแก๊งเพื่อนอันนี้มีคุณลูกไปด้วย
ครับ ก็ถ้ามีลูกไปด้วยเราก็นอนเร็วขึ้นฮะสองทุ่มก็คือต้องขึ้นเตียงแล้วเพราะว่าถ้าสมมติไปเที่ยวอ่ะมันก็จะต้องนอนต้องนอนประกบลูกไม่งั้นพอเขาหลับแล้วเขาก็จะแบบหมุนเป็นแบบวงกลมเขาจะกลัวเขาตกเตียงสองทุ่มปุ๊บเราก็ต้องเตรียมตัวเข้านอนพาเขานอนนอนประกบข้างอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาตกเตียงอะไรเงี้ย
เพราะว่าพีพีเจก็เป็นสายรอบทิศทางเหมือนกันนะคะ
รอบรอบทิศทางครับรอบทิศทางเด็กก็นอนดิ้น
เวลานอน เออ
เออนอนดิ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าอยู่บ้านเราก็ให้นอนในคอกนอนด้วยกันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องตกแต่ว่าถ้าไปเที่ยวต่างประเทศที่ต่างกันเลยก็คือก็เขานอนเร็วมาก
อืมตอนนี้พัฒนาการไปถึงไหนแล้วคะทั้งพีเจและ
น้องพีเจตอนนี้สามขวบกว่าๆแล้วครับเรื่องโอ้โหพัฒนาการเขาก็เขาก็เอ่อเริ่ม
เขาสนุกสนานกับโรงเรียนไหม
สนุกสนานกับโรงเรียนครับก็เริ่มกลับมาบ้านมีเริ่มมีพูดภาษาจีน
เฮ้ย
กับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอ่อบางคำเราพูดเป็นประโยคจนบางทีเราต้องหันไปถามจุ๋ยว่าเอ่ออันนี้แปลว่าอะไรนะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเขาเริ่มแบบพูดเป็นประโยคแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจากที่โรงเรียน
หมายถึงว่าโรงเรียนที่ที่พี่พุทธ
ครับ
ให้พีเจไปเรียนก็คือ
ก็ก็โรงเรียนที่ไปที่น้องพี่เจไปเรียนก็จะเป็นโรงเรียนแบบสามภาษาก็คือมีไทยอังกฤษแล้วก็จีน
ค่ะ อืม
อ่า
ทำไมพี่พุทธถึงอยากให้เรียนภาษาจีนด้วยอะคะ
ก็คือสำหรับตัวผมอะคือผมมาทำงานกับเอ่อพี่ๆคนจีนแบบเยอะมากแล้วเราก็เป็นคนที่พูดจีนไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะได้เป็นแค่คำๆแบบจำมาอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ่อภาษาจีนมันก็เป็นภาษาที่สำคัญอีกหนึ่งภาษานะครับก็เลยกะว่าให้ลูกเนี่ยเรียนตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วก็แล้วก็คุยกันกับคุณหมอด้วยอะไรเงี้ยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กเขาสามารถแบบ เอ่อเรียนได้แบบใส่ภาษาได้ตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับซึ่งพอได้เรียนไปหนึ่งเทอมแล้วก็เราก็ได้เห็นพัฒนาการเรื่องของการแบบการพูดภาษาจีนจากเป็นคำจากเป็นคำเริ่มเริ่มเป็นประโยคเริ่มมีคำศัพท์ที่เราไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยกลับบ้านมามาพูดให้เราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องไปไปหาคำตอบว่าอุ๊ยที่เขาพูดมามันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยครับซึ่งคุณจุ๋ยเองเขาก็เหมือนมีลูกปุ๊บลูกเรียนภาษาจีนมันก็เลยทำให้เขาต้อง ต้องไปเรียนภาษาจีนเพิ่มด้วยเพราะว่าจะได้แบบเวลาคุยกันจะได้แบบจะได้พอรู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ครับ
ตอนนี้คือเขาเรียนมา ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
เทอมเดียวครับเพิ่งเรียนมาเทอมเดียว
อุ้ยแล้วพูดไม่ได้เป็นประโยคเลยเหรอ
ก็มันก็จะเป็นเป็นประโยคที่แบบที่ที่เราซือสอนสอนมาอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นคำศัพท์ภาษาจีนพวกแบบพวกสัตว์พวกพวกผลไม้หรือหรือคนที่แบบมีหน้าที่ต่างๆเช่นนักดับเพลิงตำรวจพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะได้เป็นคำศัพท์ภาษาจีนมาอะไรเงี้ย
เออ โอ้แต่ก็เร็วนะคะ
ครับ เร็วครับเร็วครับใช่ฮะครับ
ตอนแล้วคุณพ่อสนใจจะไปเรียนไหมคะเพราะว่าแฟนแฟนคลับฐานแฟนคลับคุณพ่อที่จีนก็แน่นหนาอยู่
จริงๆในช่วงหนึ่งก็มีมีมีเรียนกับเหล่าซือแต่ว่าเป็นเรียนแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอช่วงหลังแล้วแบบงานเยอะก็เลยแบบหายไปแต่ว่าตอนนี้คุณจุ๋ยเริ่มกลับมาเรียนก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะกลับมาเรียนต่อด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะได้แบบคุยภาษาจีน
ค่ะ
<laughs> ได้รู้เรื่องด้วย
อืมนอกจากแบบว่าภาษาจีนที่เอากลับมามีแบบเล่าถึงเพื่อนๆนั่นไหมคะ
ครับ มีครับก็เอ่อกลับมาบ้านอะไรเงี้ยฮะเขาก็จะมามาเล่าว่าแบบวันนี้เขาเล่นอะไรเขาสนุกอะไรกับเพื่อนมีเพื่อนซี้ชื่ออะไรเพื่อนให้อะไรมาของขวัญอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีมาเล่าให้ฟัง
แต่โดยปกติพี่เจจะชมชมสาวๆไหม
ทุกวันนี้ก็ยังชมอยู่
ไปโรงเรียนมีไหมมีไหมว่าคนนี้เออ
ไปไปโรงเรียนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนแต่ว่าถ้าไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเจอแบบพี่ๆคนสวยเขาจะเรียกพี่คนสวย เออเขาก็จะบอกเออนี่พี่พี่คนสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะจำว่าร้านนี้จะมีพี่คนสวย
อ๋อ
เขาก็จะบอกว่าป๊าป๊าวันนี้เราไปกินข้าวที่ร้านพี่คนสวยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย ไม่ทิ้งลายเลยชอบมากที่แบบไม่ทิ้งลายเลยพีเจ
ครับแต่ก็เริ่มแบบพอเขาเริ่มโตพอเวลาเขาเจอคนสวยๆเขาก็จะเริ่มมีแบบเริ่มมีเขินเริ่มมีเงียบอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออมีเก็บทรงอยู่
เก็บทรงบางทีบางคนก็เก็บทรงไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
มีไหมคะมีคนไหนที่แบบว่าทำให้พีเจเก็บทรงไม่อยู่
มีมีบ้างครับถ้าแบบว่าเป็นคนสวยๆอย่างแบบ พี่ๆดาราที่ไปหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
มีไทยไหมคะว่าแบบว่าเป็นฝรั่งเป็นหรือเป็นไทยแบบคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างแม่แอฟไปอย่างเงี้ย ถ้าแม่แอฟไปที่บ้านเขาก็จะแบบเขาก็จะ ทิ้งไว้เนื้อไว้ตัวนิดนึงอะไรเงี้ยกว่าจะแบบว่ากว่าจะยอมคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างนะฮะ
อ่า เออแปลว่าสาวไทยแน่นอน
ครับ ครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่พุฒขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ครับขอบคุณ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 ครับ ครับผม
หนึ่งสองสามขอบคุณครับ